ก็เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าฝนที่ตกต่อเนื่อง สี่ ชั่วโมงในพื้นที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะส่งผลให้น้ำแม่ตื่นแม่ต๋อมล้นตลิ่งเอ่อท่วมบ้านเรือนประชาชนในหลายพื้นที่ค่ะ ฝนที่ตกต่อเนื่องในพื้นที่อำเภออมก๋อยค่ะตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาไปจนถึงตีสี่เมื่อเช้านี้ค่ะส่งผลให้ปริมาณน้ำในลำน้ำแม่ตื่นแม่ต๋อมสูงขึ้นและเอ่อท่วมบริเวณสะพานคู่รักไม่สามารถสัญจรผ่านได้โดยทางเทศบาลตำบลอมก๋อยและอบต.ยางเปียงได้ปิดถนนเส้นทางดังกล่าวเป็นการชั่วคราวค่ะ
โดยที่ตำบลนาเกียนเกิดเหตุดินสไลด์ปิดถนนทับเส้นทางเข้าออกหมู่บ้าน บ้านแม่ลอกหมู่ที่แปด บ้านสงินหมู่ที่สิบสาม น้ำท่วมนาข้าว บ้านหนองอึ่งหมู่เจ็ด และบ้านหนองอึ่งเหนือหมู่สิบเก้า ตำบลอมก๋อย น้ำเอ่อล้นท่วมถนน บ้านผาปูนหมู่ที่เจ็ด บ้านผาปูนดงหมู่ที่สิบหก บ้านศพอมแฮดหมู่ที่สิบแปด ตำบลแม่หลอง ดินสไลด์ปิดทางสัญจร บริเวณบ้านห้วยปูหมู่ที่สี่ ตำบลยางเปียง เขตติดต่อตำบลแม่หลองตำบลแม่ตื่น น้ำเอ่อท่วมเข้าบ้านเรือน บ้านห้วยหล่อดูก หมู่ที่ห้า และตำบลม่อนจอง น้ำท่วมเส้นทางสัญจร ระหว่างบ้านดง บ้านโฮ่งกู่ขาว
เบื้องต้นค่ะทางด้านของนายปรีชาพลภูลทวีนายอำเภออมก๋อยได้สั่งการให้ทุกส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งกำนันผู้ใหญ่บ้านตรวจสอบให้การช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบพร้อมแจ้งให้เตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่ทรัพยากรและเครื่องจักรต่างๆในการเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นค่ะ เชียงใหม่ก็